ลูกค้าบอกว่าเปิดไม่ติด นะครับ อันดับแรกก็มาไล่เช็ค เบรกเกอร์ก่อนเนาะ ลักษณะการเข้าเบรกเกอร์แบบนี้นะฮะเนี่ย ปัญหานี้เป็นปัญหาที่เขาบอกว่าแอร์เปิดไม่ติด ก็มาไล่เช็คที่เบรกเกอร์แล้วระบบไฟก่อนนะ ดูนะฮะอ่าเดินกล่องมาสวยนะฮะ แต่ดูตรงนี้นี่ ดูการจ้ำสายเป็นไงฮะ แบบนี้คุณถือไม่ผ่านนะจ้ำสายแบบเนี้ย แบบนี้ทำให้สายไฟมันหลวมนะ เนี่ยพอหลวมแล้วจะเกิดอะไรฮะเกิดไฟกระชากได้นะครับ พอไฟกระชากปุ๊บอาจจะทำให้แผงวงจรของแอร์เนี่ยเสียหายได้เลยนะฮะ เนี่ยแบบนี้หลวมนะฮะเนี่ยเนี่ยพันแบบเนี้ย แบบนี้ผมไม่ผ่านนะฮะ เห็นไหมหลวมๆแบบนี้นี่จบเลยนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวจะแก้ตรงนี้ก่อนนะ อันนี้ก็แก้ การต่อสายไฟให้ใหม่นะฮะ นี่ต้องพันให้มันแน่นหนาแบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมา test กันครับผม หลังจากที่เราต่อไฟเสร็จแล้วนะฮะก็ไล่เช็คไฟ นะครับจากคู่นี้เป็น main นะฮะมีไฟมาสองร้อยยี่สิบนะฮะ แต่คู่นี้ คู่นี้ไม่มานะฮะ ก็เลยต้องมาเปิดฝาครอบเช็ค จุดต่อตรงนี้ฮะนี่ฮะปรากฏว่าฟิวขาดนะนี่ เห็นไหมฟิวขาด